ขนมของโปโกโลมีทั้งหมดกี่แบบระหว่าง ห้า แบบกับ สี่ แบบครับกระโดด ถูกต้อง ขนมโปโกโลนะครับมี ห้า แบบนะครับบอลคันลิงสตรอเบอรี่แล้วก็โอ๊ตลิงผมจะถามคำถามที่ยากกว่านี้นะครับจับคู่คลิปแรกเป็นโรงเรียนใดระหว่างสตรีวิทย์ปทุมคงคาหรือสตรีวิทย์เทพศิรินทร์ครับโดด เคยดูช่องโปโกโลไหมเนี่ย
เคยชอบเลยติดตาม
ตกรอบครับ มาโปโกโลบอลกระปุกใหญ่มีน้ำหนักสุทธิทั้งหมดเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมโดด เฮ้ยอยู่โปโกโลมานานไหมครับ
นานครับปีกว่าแล้ว
เฮ้ยตอบผิดนะ คอมเมนต์ไหนที่เด็กในช่องโปโกโลเม้นบ่อยที่สุดระหว่างหนึ่งทันกับสองคนแรกโดด โอเคโอเคกลับเข้ามา กลับเข้ามากันสีของโปโกโลมีสีหลักคือสีอะไรครับระหว่างเหลืองดำกับเหลืองส้มดำโดด เฮ้ย รู้จริงนะอ๋อทำ เค โอ แอล เวลาบีฟ เค โอ แอล แบบนี้ใช่ไหม
มีสีส้มอยู่
อ่าไปผิดคอนเทนต์สัมภาษณ์ช่องโปโกโลมีทั้งหมดกี่คอนเทนต์ระหว่าง สิบเจ็ด และ สิบเก้า ครับโดด อันนี้น้องฝึกงานใช่ไหมโอเคน้องสารว่าอะไรคุณพิธีกรช่องโปโกโล แต่ตกรอบแล้วครับมีทั้งหมดสิบเจ็ดนะครับใครคิดว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้โปโกโลนะครับคอมเมนต์มานะครับเผื่อวันหนึ่งนะครับจะเอามาแข่งกับพี่ไกด์แล้วก็พี่พี่โปโกโลเดี๋ยวเจอกันที่สยามครับ